เนิร์ดรีวิว
For the revolution. For the revolution.
วันนี้นะฮะผมจะมารีวิวนะฮะ3ตอนที่ผมชอบของ Love Death Robot ซีซั่นที่ 4 ผมไม่ได้เรียงลำดับตามความชอบนะ ผมแค่นึกขึ้นได้ว่าถ้าตอนนี้มันน่าสนใจผมก็จะพูดถึงก่อนแล้วกัน ตอนแรกเลยที่ผมชอบเลยคือ For He Can Creep นะครับ ก็คือเป็นเรื่องราวของแมวที่สู้กับซาตานเนาะซึ่งผมคิดว่าภาพเนี่ยสวยมากแล้วก็คือผม <laughs> เพิ่งกลับมาจากอิตาลีแล้วผมเห็นแบบพวกภาพพวก artwork พวกนี้มันมีความแบบล้อกับบรรยากาศที่ผมไปดูพวกงานศิลปะที่นู่นมาเนาะแล้วก็รู้สึกว่าผมมาชอบแมวอยู่แล้ว แมวชื่อจอฟฟรีย์ครับก็เป็นแมวที่น่าจะเป็น British Shorthair นะนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ pro ขนาดนั้น แต่ที่แน่ๆคือมันเหมือนนานะมากเลย <laughs> ก็ผมคิดว่ามันมีความกวนส้นตีนดี แล้วก็การเล่าเรื่องหรือว่า context ในการเล่าเรื่องมันสนุกนะครับ คือต้องบอกก่อนว่า Love Death Robot เนี่ยซีซั่น4เนี่ยผมแอบไม่ตราตรึงใจเท่าซีซั่นที่ 3 นะหรือซีซั่นก่อนๆนะผมรู้สึกว่าพยายามที่จะมีความเป็นปรัชญาหรือการถกเถียงทางจิตวิทยาหรือการมีชีวิตอยู่เลยแล้วก็ตามมันพยายาม deep ขึ้น หรือบางครั้งมันก็พยายามที่จะเป็นแบบแดกดันมากขึ้นนะครับเดียวกันคือบางทีมันก็ลืมเรื่องของความต่อเนื่องหรือการเล่าเรื่องที่มันมี dynamic ที่ดีครับมันก็เลยทำให้แบบผมดูไปบางครั้งเนี่ยมันก็ติดแบบติดแดกอะแต่ไม่สนุกอะประมาณนั้นนะฮะเรื่องที่ 2 ที่ผมชอบนะน่าจะเป็นเรื่องของSpider Rose นะครับเป็นเรื่องราวที่อยู่ในจักรวาลเดียวกันกับ Swarm นะครับEP หนึ่งในซีซั่นก่อนๆนะแต่ Spider Rose เนี่ยจะพูดเกี่ยวกับผู้หญิงที่มีความแค้นในใจนะฮะแล้วก็พยายามที่จะหาทางในการแก้แค้นเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์หนึ่งในขณะเดียวกันก็คือต้องสร้างเครื่องจักรบางอย่างแล้วมีการแลกเปลี่ยนเงื่อนไขกับเอเลี่ยนพันธุ์หนึ่งที่ส่งเหมือนกับสัตว์เลี้ยงน่ารักมาให้ อันนี้ก็ไปดูกันใน Netflix แล้วกันนะฮะแต่ผมบอกเลยว่าผมไม่อยาก spoil อะไรมาก ผมบอกแค่ว่ามันเป็นความสนุกที่ผมอยากได้แบบเนี้ยจาก Love Death Robot ได้เยอะ ก็คือเรื่องของการเล่าเรื่องที่มันมี twist มี twist and turn อะไรบางอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเดาเรื่องไม่ได้หรือว่ามันลุ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ค่อยชอบการที่มานั่งดูอะไรที่มานั่งถกเถียง คือชอบการถกเถียงทางปรัชญาหรือว่าการมีชีวิตอยู่นะ แต่ก็บางทีมันเยอะไปแล้วผมรู้สึกว่าเขาไม่โฟกัสกับการเล่าเรื่อง แต่อันเนี้ยผมว่าสนุกสุดท้ายอันเนี้ย <laughs> ผมไม่รู้ผมชอบอยู่คนเดียวป่ะนะ แต่ผมว่าไม่พูดไม่ได้ว่ะ คือแมวเนี่ยผมชอบทั้งสองตอนเลย แต่ผมชอบ For He Can Creep มากกว่า อีกตอนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบจริงๆ แต่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นชอบหรือเปล่านะ Close Encounters of the Mini Kind นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการพบเจอเอเลี่ยนนะของมนุษย์ แล้วก็เป็นมุมมองหรือ perspective ในมุมของการที่ว่าเราเป็นเหมือนกับ God Mode อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เล่นซิม แล้วเราก็มองลงไปเล่น Sim City อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีคนตัวเล็กๆคุยกันอะไรประมาณนี้ครับ มันให้เกียรติกับหนังสปิลเบิร์กค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีภาพหรือมีอะไรที่มันสื่อถึงเรื่องของหนังสปิลเบิร์กค่อนข้างเยอะ แล้วก็มันสนุกนะ แล้วมันก็ทำให้เราเห็นภาพว่ามนุษย์สามารถทำลายตัวเองได้ขนาดไหน แล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกเนี่ยมันเป็นแค่เรื่องนิ ดเดียวของจักรวาล อันนี้คือสิ่งที่ตอนนี้มันทำนะ แล้วผมก็รู้สึกชอบมากเลย จริงๆอ่ะซีซั่น4เนี่ยผมชอบหลายตอนนะ แต่คือไม่ได้ชอบถึงขั้นว่าประทับใจเหมือนตอนแบบซีซั่นก่อนๆนะ ยังไม่ได้ประทับใจ 100% แต่ 3 ตอนนี้เป็น 3 ตอนที่คัดมาแล้วว่าชอบมากๆ ประมาณนี้ครับ
Love Death Robot ซีซั่นที่ 4 นะครับ ในมุมมองของผม เราพูดกันโดยภาพรวมก่อนสำหรับซีซั่นนี้แอบคาดหวังไว้ไหม ก็ต้องพูดตรงๆว่าซีซั่น1มันดีสุดเนาะซีซั่น2มันก็ลดหลั่นลงมาซีซั่น3มันก็ยังมีบาง EP ที่ผมมองว่ามันก็peak อยู่เนาะแต่ผมก็ไม่คิดว่าซีซั่นที่ 4 เนี่ยมันจะตกจากมาตรฐานเกณฑ์ที่ผมตั้งเอาไว้ คือผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าโดยมิติของความเข้าใจเนาะสำหรับ Anthology เนี่ยคือเข้าใจว่าในแต่ละ EP เนี่ยความยาวมันไม่ได้ยาวมาก มันก็เลยเหมือนกับการเล่าเรื่องเป็นเหมือนหนังสั้นนะครับ แล้วก็พยายามที่จะ scope เฉพาะอีเวนต์เฉพาะสิ่งที่มันอยากเล่าจริง ๆ อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดถามว่าในแง่ของไอเดียความสร้างสรรค์ครีเอทีฟเนี่ยผมก็ยังคิดว่าโอเค มันก็ยังมีบางตอนที่เราก็ยังยกย่องในมุมของความครีเอทีฟเนาะแต่เราก็ต้องพูดตรงๆ เช่นเดียวกันว่าในมุมที่น่าผิดหวังก็คือ ผมรู้สึกว่าซีซั่นนี้การมุ่งเน้นในเชิงของเนื้อเรื่องการเล่า story ในแต่ละ EP เนี่ยมันไม่ค่อย peak สำหรับผมเท่าไหร่ มันเลยจะมีบางตอนที่ผมเองอาจจะชอบ มันชอบระดับชอบมากๆไหม ผมพูดได้เลยว่าไม่ เมื่อพูดถึงตอนที่ผมชอบ ผมจะพูดมาทั้งหมด 3 ตอนด้วยกัน ตอนแรกผมยกมาก่อนเลย ผมยกให้เป็นเบอร์หนึ่งของซีซั่นนี้เลยก็คือ Close Encounters of the Mini Kind ซึ่งย้อนความกลับไปพูดถึงตอนที่เราดูซีซั่นก่อนๆที่มันจะมีเรื่องหนึ่งนะครับที่มันเป็นเหมือนกับตัวละครเล็กๆ มนุษย์จิ๋วนี่แหละนะครับเล่าเรื่องราวของ Apocalypse ก็คือซอมบี้บุกโลกอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นมุมของการต่อยอด Close Encounter ก็เป็นเหมือนกับการหยอกล้อในเชิงของการบุกโลกของมนุษย์ต่างดาว ก็คือเป็นพล็อตมนุษย์ต่างดาวบุกโลกแหละพูดง่ายๆนะครับก็เอาอีเวนต์นี้แหละมาทำให้มันเป็นตัวมนุษย์เล็กๆเนี่ยแหละนะครับก็คือผู้สร้างเข้าใจว่าน่าจะเป็นผู้สร้างคนเดียวกันแหละนะครับเป็นทีมเดียวกันที่ทำแล้วก็มาต่อยอดในมุมนี้มันก็ยังได้ความ comedy ความกวนโอยนะครับมีความบ้าเลือดมีความโหดอยู่บ้างนะครับแต่ก็ยังเป็นความโหดที่น่ารัก <laughs> มินิมินินะครับ อันนี้ผมอาจจะชอบตอนนี้มากที่สุด นอกเหนือจากนั้นนะครับ ผมก็จะเป็นตอน 2 ตอนที่ผมพูดได้เลยว่า ล้วนเกี่ยวข้องกับน้องแมวทั้ง 2 ตอนเลยนะครับ ซึ่งตอนหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับน้องแมวก็คือ The Other Thing นะครับ ที่มันเป็นเรื่องราวของน้องแมวตัวหนึ่งนะฮะที่อยู่ๆก็อยากจะยึดครองโลกมนุษย์ด้วยความหมั่นไส้มนุษย์ด้วยความอะไรต่างๆนะฮะก็คือมองมนุษย์เป็นทาสนั่นแหละนะฮะแล้วมีจังหวะสบก็คือไปเจอหุ่นยนต์ตัวใหม่เข้ามาในบ้านนะครับแล้วก็หุ่นยนต์นั้นก็โดนกระทำย่ำดีไม่ดีเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะฮะเขาก็เลยแพ็กกำลังกันในการยึดครองบ้านนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตอนที่เนื้อเรื่องง่ายๆ เข้าใจง่ายๆนะครับไม่ได้มีอีเวนต์อะไรที่มันวุ่นวายมากมายอะไรอย่างนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตอนที่ผมชอบสำหรับซีซั่นนี้นะครับและตอนสุดท้ายนะครับก็คือ For He Can Keep นะครับก็เป็นเรื่องราวของน้องแมวเช่นเดียวกันนะครับแต่เป็นน้องแมวในยุคศตวรรษที่ 18 ของอังกฤษ เป็นเรื่องราวของนายกวีนะครับที่เลี้ยงแมวเอาไว้นะครับ วันหนึ่งนะฮะก็มีซาตานนะครับกะมาเอาวิญญาณของนักกวีนั่นแหละนะครับเพียงแต่ก็ให้เวลานักกวีในการเขียนบทกลบทหนึ่งเพื่อสรรเสริญซาตานนะฮะแต่ทันใดนั้นเองครับน้องแมวก็เป็นความนิสัยห่วงเจ้าของนะฮะ <laughs> จะว่าห่วงเจ้าของไม่ได้หรอกเขาห่วงทาสนะฮะเขาไม่อยากให้ใครมายุ่งกับทาสของเขานะฮะก็เลยรวมกำลังครับกับแมวในละแวกเดียวกันนะฮะเรียกว่าเปิดตี้นะครับตีหัวซาตานนะครับผม <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ For He Can Keep นะครับโอเคผมว่ามันก็ถ้าเกิดเราว่ากันโดยเฉพาะโฟกัสเนื้อเรื่องในตอนนั้นมันก็สนุกดีเนาะโอเคมันอาจจะห้วนไปนิดนึงแต่ผมก็ยังคิดว่าโดยภาพรวมมันสามารถทำให้เราเพลินไปกับมันได้นะครับส่วนนอกเหนือจากนั้นผมพูดตรงๆเลยว่าโอเคมันจะมีตอนที่ไอเดียดีๆบ้างแหละก็น่าสนใจก็คืออย่างเช่นตอนแรกสุดนะครับ Can't Stop นะฮะซึ่ง Can't Stop เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นการร่วมงานกันระหว่างเดวิดฟินเชอร์นะครับกับ Red Hot Chili Pepper ก็คือวงร็อกที่ถือว่าถ้าเกิดตอนนี้รุ่นผมก็จะรู้จักนะฮะ แต่ผมก็คิดว่าในวิธีการ execute ออกมาเหมือนกับการทำ MV แหละพูดง่ายๆนะฮะ MV ที่เอาพวก puppet มาเล่นอะไรอย่างงี้เอาหุ่นเชิดมาเล่นอะไรอย่างงี้แต่มันก็ได้มิติแค่นั้นแหละมิติของการทำ MV ของ Can't Stop อีกเวอร์ชันหนึ่งแค่นั้นเองซึ่งผมว่ามันก็เล่นอะไรแบบตื้นไปนิดนึงแล้วก็หลายๆตอนผมว่ามันก็จะมีตอนที่เหมือนเนื้อเรื่องยากๆหน่อยยากๆหน่อยแต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่เข้าใจแก่นสารของมันอยู่ดีคือแต่ละตอนเนี่ยมันอาจจะคิดเอาคอนเซปต์นำมาก่อน Love Death Robot เป็นสำคัญนะแต่การที่คุณ execute กับคนดูเนี่ยเพื่อไปถึงสารประเด็นที่คุณต้องการจะเล่าเนี่ยผมว่าบางทีมันไปไม่ถึงนะฮะโดยภาพรวมของซีซั่นที่ 4 ของ Love Death Robot สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยมันค่อนข้างจะ fail มันก็ผิดหวังแหละนะครับแต่ถามว่ามันถึงขั้นแบบย่ำแย่เลยไหมมันก็ยังไปไม่ถึงจุดนั้นนั่นแหละเพียงแต่ก็หวังว่าจะเอาสิ่งที่เกิดขึ้นในซีซั่นนี้นะครับไปเป็น lesson learn นะครับแล้วก็หวังว่าไม่ว่าจะเป็นทิมมิลเลอร์เองหรือว่าเดวิดฟินเชอร์เองนะฮะที่ทำงานนี้ร่วมกันเนี่ยก็คือจะ grouping พยายามที่จะเหมือนกับเหลาความคิดเหลาวิธีการให้มันคมกว่านี้ให้มันสนุกกว่านี้แล้วก็เอา story ให้มันแน่นกว่านี้หน่อยไม่ใช่มาลอยๆอยากเล่าเน้นในเชิงของไอเดียตั้งต้นแต่ไม่ได้พยายามที่จะพาคนดูไปสู่แก่นสารเนื้อหาที่มันต้องการจะสื่อจริงๆซึ่งผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับซีซั่นนี้จริงๆสำหรับ Love Death Robot Season 4 ในมุมมองของผมนะครับ